ถึงผมจะเจ็บคอนะแต่ผมบอกแล้วว่าผมก็ไม่ละไม่ไม่ลดละความพยายามที่จะที่จะทำสิ่งนี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมแบบขอบคุณสำหรับการแชร์ stream นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ อืมเยอะกว่านี้ไม่ได้ เอ เอส เอ็ม อาร์ แดกไม่พักจริง หยอกนะหยอกนะรักหลอกกินหยอกเล่นนะครับผมสิ่งที่ว่าคือการปั้นหำให้ดูเหรอครับไม่ใช่ <laughs> กินไปเมื่อกี้ไงกินโชว์ตอนนี้ขอให้ติดคอ <laughs> ขอโทษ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 กินปกติก็ได้นี่เพื่อคนดูเลยนะเนี่ยนี่คนดูขอมาผมก็ได้กินปกติให้ Mid lane first pick คงต้องเป็น Ekko อะครับ Nocturne อีกแล้ววะวันนี้เราเจอ Nocturne มาสามเกมได้แล้วมั้งครับว้าวว้าวว้าวสามเกมแล้วอย่างนั้นเหรอนี่มัน comp comp เกมเมื่อกี้ comp ทีมเราเลยนะคนเดิมนั่นแหละ Nocturne lane บนเนี่ยพี่คิดว่าใช่นะ Nocturne น่าจะบนครับน่าจะเป็นออนว่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็นออนแล้วแหละเอออาจจะไป mid ก็ได้นะอาจจะเป็น Nocturne mid ก็ได้นะนารินผมว่าน่าจะใช่นะแค่ผมไปฉี่ก่อนได้มาครับ
Two thousand years later.
เออ Noc lane บนคนเดิมนั่นแหละใช่เหรอเชี่ยออน mid เหรอวะผมบวกมันไม่ได้เลยนะเว้ยถ้างั้นอ่ะบวกไปเสียเวลาเจ็บเจ็บฟรีด้วยอ่ะต้องเคลียร์ minion wave อย่างเดียวครับถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะนะแต่ฝั่งนู้นซีซีใช้ได้อยู่กันนะมีเฟีย Nocturne มีเสกลูลูมีเฟียเฮอร์คาเลมโหน่ากลัวเอาจริงถ้าเจอออนมันก็ไม่ยากครับมันก็แค่เคลียร์ minion wave อะ เกมนี้ผมเล่นโดลาลิงนะเพราะผมไม่ trade ครับไม่ trade แน่นอนผมไม่ trade แน่นอนผมเน้นเคลียร์ minion wave อย่างเดียวเน้นยืนเลนอย่างเดียวเลยครับเอาเลนแข็งเลยอะเจอออนระวังเลือด warp นะครับเลือด warp เหรอวะเลือด warp นี่คืออะไรวะ หมายถึงเลือดมันหายอย่างเงี้ยหรอหายไวอะไรอย่างเงี้ยหรอ <laughs> อ๋อจริงด้วยครับผมอย่างที่นรินบอกเนาะ Nocturne มันแบนดาเลียสอะยังไงมันก็ไปบน ดูดีว่ะเฉา สวยสวยไปให้สุดไปให้สุดเฉาไปให้สุด โอเคผมจะเก็บท่าสามไว้ตอนที่ท่าแบบพ่นไฟอ่ะพ่นเมื่อไหร่เราเราพุ่งออกครับแค่นั้นเอง เฮ้ย ที่ผมกินคลิปแล้วมันนับไหมอ่ะอ๋อนับโอเคตกใจหมด ไม่เป็นไรนะให้เขาบวกไปครับแต่จริงๆ minion เขาก็พอๆกับผมเลยนะ ถึงกับใช้ tele มาเลยนะใช่ครับมันช่วงต้นเกมมันมันต้องใช้อย่างนั้นอยู่แล้วนะจริงๆปกติครับมันเหมือนแบบแบบเวลช่วงต้นเกมมันสำคัญไงกลางหายครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมอัพท่าโดมเชี่ยผมลืมอัพท่าโดมอาจารย์อัพท่าโดมก่อนไอ้บ้าอะไรวะเนี่ย อยากได้บูบับว่ะ อายา เฮ้ย เอ้ย โอเคดีนะที่ตัดสินใจไม่ไปครับเอาเพจกลาง กลางหายนะ กลับก่อนครับ เลนกลางไม่ต้องทำอะไรเลยอะนอกจากดันอย่างเดียวครับเหมือนเล่นเกมดันอะกลางหาย เค แบบนี้ก็ได้วะที่อย่างนี้มันก็ไม่โดนโดมผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดิวะ เชี่ยต้องถอยละ ตายแล้วตอนนั้นอะ โหเลือดผมมันไม่พร้อมช่วยเวรแล้วอะ เอ้า what the fuck โอเคสบายแล้วคุณผู้ชม อะไรที่มันเป็นของเวทอะออกมาก่อนครับกลางหายนะได้แบบงงๆครับพี่เอองงจริงว่ะ สวย กำลังไปช่วยครับ ดีนะที่ออนได้อะคุณผู้ชมโอ้ my god ต้องพยายามล้วงไคสาคุณผู้ชมไคสาน่าจะเป็น damage หลักสุดๆแล้วของทีมนู้นอะ อุ้ยทำไมเวลป่าห่างกันขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาเรื่องวะโดนแล้วครับน็อกเทิร์นเข้าว้าวคามิว solo queue on ครับ สวยวะเวนเอาวะ เอาวะเอาวะ เอาเว้ยอุ้ยอ่าเสียดายครับเสียดายหน่อยเดียว เอ้ยเฮียนิดเดียวเออสวยคามิว ลาก่อยเพื่อน อยากได้ wave รถไงไม่ใช่หรอก ตรงไหนอะบนแน่เลยครับกำลังไป ไอ้ยา คามิวบวกต่อ เลือดไม่พร้อมแล้วอะ สวยงามครับ จากตายน้อยออกเมใจตายเยอะทันที <laughs> เห็นภาพอ่ะผมเอาเวฟนี้แล้วผมกลับบ้านไปออกเอ่อลิสเบนก่อนแล้วกัน ชิ้นต่อไปไม่แน่นะผมอาจจะขึ้นมาเป็นลาบาดอนเลยคุณผู้ชมกำลังไปครับมังกรเปิดยังอ่ะ โอ้เปิดแล้วด้วย โห ซีซีหัวควยมาก หนึ่งมังกรแรกสี่คามิวให้มันได้ชนสักทีหนึ่งอ่ะกูพอใจละเอ้ยลิฟต์อย่างงงดิโอเค สวยพอใจละ เมื่อกี้ผมยัง damage แรงไม่พอที่จะ burst ใครสาตายได้แต่ผมไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้อ่ะมันมีลูลูช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่พอจริงเกมนี้เหมือนจะต้องซอนย่านะเหมือนผมถ้าไม่ซอนย่าผมจะต้องโดนซีซีจนตายแน่ๆเลยเหมือนแบบพอเข้าไปเงี้ยถ้ารู้ว่าโดนซีซีแบบสักหนึ่งทีอย่างเงี้ยกดซอนย่ารัวๆเลยครับ แค่จะเอารถน่ะไม่ได้มีอะไร คามิวดุว่ะดุจัดเลยอ่ะ นั่นไง หมดแล้วอ่ะผมหมดแล้วจริงๆ เห็นเลือดกูไหมล่ะมันน่าซะที่ไหนล่ะ ตายสองครับเอ้ยแต่เหมือนเราคุ้มว่ะเราได้ป้อมกลางด้วยสองสองอ่ะแต่เราได้เราได้ป้อมเพิ่มมาก็พอได้อยู่นะผมว่าพอได้อยู่ครับไม่ได้แย่ โอ้ยคุ้มทางเงี้ยคุ้มเขาตายสองเราตายสองแต่เราได้เราได้ป้อมมาอีกสองครับคุ้มทางเงี้ยคือคุ้มคุ้มโคตรอืมเวนโดน โอ้เหมือนมากันเยอะเลยครับ อ๋อมึงไม่กะจะไปช่วยเพื่อนอะไรเลยวะกูถามจริงเหรอ เอ้าเชี่ย โอ้กูจะตายอีกละ กูจะตายอีกแล้วเนี่ย เงี้ย เย้ เย้ ไอ้เหี้ยฆ่าได้ด้วยโคตรโหดเลยว่ะ ได้แล้วล่ะคามิวได้ป่าวะ โอเคโอเคคุ้มคุ้มคุ้ม ได้มังกรครับเอาได้นะเนี่ยเพราะว่าคีมันโดนดันหมดเลยอ่ะมันดันเลนไหนมันก็ไม่มันก็ไม่โอเคแล้วอ่ะเอ้ยเอาบาลอนดีกว่าเอาได้ครับเอาได้เอาได้พี่เจมส์แรงไหนละครับเอ่อได้สี่ครับผมได้สี่ครับ มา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 ออมาออมาออมาออ เฮ้ยที่อะไรวะ เอ้า งงเลยกู ผมนึกว่าไคสามันจะวินวอล์กไปฝั่งนู้นด้วยผมแฟดไปที่ไคสาวินวอล์กมาฝั่งนี้จบเลยเสียบาลอนฟรีเลยอะเมื่อกี้เนี่ยไปเมื่อกี้ผมว่าผมอุตส่าห์ตีสวยแล้วนะเสียดายจัง เฮ้ย อะไรวะ โอเค ไคสาอันตีครับ โอ้โหเฮีย โอเคสวยครับกี้จัดว่าเด็ดอยู่นะถ้าตายตัวที่ห้าคือโยนแล้วนะพี่โอ้โหมันพยายามสุดๆแล้วว่าจริงๆนะพี่พยายามสุดๆละน่าจะได้นะอย่างน้อยก็สักหนึ่งป้อมไอ้หนึ่งอินทิก็ทันนะ ไม่ทันวะถ้ามาบวก เฮ้ยเฮ้ย กลับเลยกลับเลยกลับเลยสามสิบกว่าวินะเอลเดอร์รอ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  ก็รอก่อนแล้วก็รอก่อนก็แค่นั้นเองเออโอเคมีไฟใหญ่อีกแน่ๆเลย เฮ้ยแต่ใครสายยังไม่มาเลยอ่ะ เจ้ามันจะตายแล้วเอามาก่อนสวยครับ โอเค คุยเบื่อ <laughs> ไอ้สากูเป็นไรวะงองแงเลยเหี้ยไอ้สาน่าสงสารนะจริงมันเล่นแบกที่หายเลยดูดิมันเล่นแบกมากเลยแต่แบบมันก็ตามนั้นนะครับ
It's not how much time you have, it's how you use it.